Good morning ครับทุกคน สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มา วิ่งที่สวนรถไฟนะครับจตุจักรครับ มาดูสถิติกันครับวันนี้ ว่าจะอยู่ที่กี่โลนะครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งกิโลครับ ต้องเกาะกลุ่มไว้ครับผม หลุดจากกลุ่มไม่ได้ ปาด เพิ่นก็คือแล่นเร็วแท้เนาะ ไปนะ ไปแล้วพุ่นนะ แซงไปแล้ว แล่นเร็วคักว่าไงเนี่ย พุ่นนะไปแล้วอาลาดแล้ว เอาเรื่อง ต้องเกาะกลุ่มไว้ครับ เราออกมาจากกลุ่มแล้วครับ กำลังจะตามไปครับผม ปาดแล่นเร็วเลย แซงค่อยไปแล้วเลย พุ่นนะ ไปแล้วอัลลาดอัลลาด สองกิโลครับ สองจุดหกสี่ศูนย์ครับ ใส่ไปใส่แล้วกลุ่มข่อยว้ายหายเบิดแล้ว พี่น้อง หายเบิดแล้ว ตามไม่ทันตามไม่ทัน หายเบิดแล้วบ่ได้ ตามไม่ทันเด้อ หายหมดแล้ว ตายพี่น้องเอ้ย ไปเพิ่นอยู่ใส่ โอ้อยู่พุ่นบ่ โอ้ อยู่พุ่นน่ะ สามคนน่ะนะ โอ้ยไป โอ้ยไปไงนี่ วิ่งไม่ใส่รองเท้าด้วยเออ สุดยอดเลย ไปแล้วไปแล้ว ตามกลุ่มนี้ ตามกลุ่มนี้ก็โอ้คือไปเร็วแท้ คือไปเร็วแท้ โอเคครับ <coughs> ครบตามเป้าหมายห้าโลครับ มาดูสถิติกันครับว่าจะไปอยู่ที่กี่นาที สุดยอด
ครับสวัสดีครับผม
โอเค ครบห้าโลครับ มาดูสถิติครับว่าจะกี่นาทีนะฮะ อยากจะอาบน้ำเลยเปียกไปทั้งตัว โอเคครับ ครบตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ โอเคเพื่อนๆทุกคนก็ อย่าลืม หันมาออกกำลังกายตอนเช้าทุกเช้านะครับโอเคครับ บ๊ายบาย สุดยอด Amazing